แนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของ CS ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราจะใช้แนวคิดเชิงคำนวณมาช่วยในการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งตัวชี้วัดในระดับชั้นม.1 นะคะ จะเป็นเรื่องของออกแบบอัลกอริทึมนะคะ ที่ใช้แนวคิดเชิงนามธรรม เพื่อแก้ปัญหาหรืออธิบายการทำงานที่พบในชีวิตจริงนะคะ ซึ่งสาระการเรียนรู้แกนกลางจะเป็นเรื่องของแนวคิดเชิงนามธรรมค่ะ เป็นการประเมินความสำคัญของรายละเอียดของปัญหา แยกแยะส่วนที่เป็นสาระสำคัญออกจากส่วนที่ไม่ใช่สาระสำคัญค่ะ ในระดับชั้นม.2 เป็นเรื่องของการออกแบบอัลกอริทึมที่ใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาหรือการทำงานที่พบในชีวิตจริงนะคะ ซึ่งสาระการเรียนรู้แกนกลางเป็นเรื่องของแนวคิดเชิงคำนวณ การแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณนะคะ ส่วนในระดับชั้นม.3 ไม่ได้มีตัวชี้วัดที่ระบุชัดเจนนะคะ แต่จะแฝงอยู่ในตัวชี้วัดของการพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่มีการบูรณาการกับวิชาอื่นอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งในวันนี้นะคะ หลังจากอบรมแล้วคุณครูจะสามารถอธิบายการแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการคิดเชิงคำนวณ ซึ่งประกอบไปด้วยการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย การพิจารณารูปแบบ การคิดเชิงนามธรรม และการออกแบบอัลกอริทึมนะคะ วิเคราะห์และทำความเข้าใจกับปัญหา คุณครูจะสามารถออกแบบอัลกอริทึมเพื่อการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ และคุณครูจะสามารถประยุกต์ใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาได้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนะคะจะคาบเกี่ยวไปจนถึงช่วงบ่าย 2เลยนะคะ เป็นเรื่องของกิจกรรมหมู่บ้านของฉัน แบ่งปันให้เธอ แล้วก็กิจกรรมคิดท่าให้สนุกแล้วลุกเต้นกัน ก็จะเห็นว่าชื่อกิจกรรมก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะว่าไม่เครียดอีกแล้ว <laughs> เป็นเรื่องที่ไม่เครียดอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมค่ะ เราไปดูกันก่อนว่าแล้วแนวคิดเชิงคำนวณคืออะไรนะคะ
เคยไหมครับ ที่พบปัญหาแล้วไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ปัญหาที่พบนั้นอาจจะมีความซับซ้อนมาก หรือเราไม่เคยพบปัญหาลักษณะนี้มาก่อน การนำแนวคิดเชิงคำนวณมาใช้ในการแก้ปัญหาจะช่วยคุณได้ แนวคิดเชิงคำนวณคืออะไร แนวคิดเชิงคำนวณหรือ computational thinking เป็นกระบวนการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อให้ได้วิธีการในการหาคำตอบอย่างเป็นขั้นตอน ที่สามารถนำไปปฏิบัติโดยบุคคลหรือคอมพิวเตอร์อย่างถูกต้องและแม่นยำที่เรียกว่าอัลกอริทึม แนวคิดเชิงคำนวณมีองค์ประกอบที่สำคัญ 4 ส่วน ได้แก่ การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย หรือ decomposition การพิจารณารูปแบบหรือ pattern recognition การคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction การออกแบบอัลกอริทึมหรือ algorithm การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย เป็นการแตกปัญหาที่ซับซ้อนให้เป็นปัญหาย่อยที่มีขนาดเล็กลงและซับซ้อนน้อยลง เพื่อช่วยให้การวิเคราะห์และออกแบบวิธีการแก้ปัญหาทำได้ง่ายขึ้น การพิจารณารูปแบบ เป็นการวิเคราะห์หาความเหมือนหรือคล้ายคลึงกันระหว่างปัญหาย่อยที่แตกออกมา หรือความคล้ายคลึงกับปัญหาอื่นๆ ที่มีผู้ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาไว้ก่อนแล้ว การคิดเชิงนามธรรม เป็นการแยกรายละเอียดที่สำคัญ และจำเป็นต่อการแก้ปัญหาออกจากรายละเอียดที่ไม่จำเป็น ซึ่งรวมไปถึงการแทนกลุ่มของปัญหา ขั้นตอน หรือกระบวนการที่มีรายละเอียดปลีกย่อย หลายขั้นตอนด้วยขั้นตอนใหม่เพียงขั้นตอนเดียว การออกแบบอัลกอริทึมเป็นการพัฒนากระบวนการหาวิธีแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนที่บุคคลหรือคอมพิวเตอร์สามารถนำไปปฏิบัติตามเพื่อแก้ปัญหาได้ ตัวอย่างการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณ วุ้นสามสหายกินแล้วชื่นใจ คลายร้อนอร่อยมากเลยครับ เป็นสูตรลับของทางร้านเลยนะคะ อยากมีสูตรลับวุ้นอร่อยนี้บ้างจัง ทำไมวุ้นร้านบ้านคุณยายอร่อยแบบนี้ เอ๊ะ วุ้นนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง อ๋อ วุ้นประกอบด้วย3ชั้น แต่ละชั้นมีรสองุ่น มะนาว และแตงโม แล้วแต่ละชั้นมีส่วนประกอบอะไรนะ แต่ละชั้นมีส่วนประกอบอะไร โดยแต่ละชั้นมีผงวุ้น น้ำตาล ในชั้นที่1มีน้ำองุ่นด้วย ชั้นที่2และ3นอกจากมีผงวุ้น น้ำตาลก็ยังมีน้ำมะนาวและน้ำแตงโม เมื่อดูรูปแบบวุ้นดีๆ จะเห็นว่าทุกชั้นมีผงวุ้น น้ำตาล และน้ำผลไม้เช่นเดียวกัน แต่แตกต่างกันที่รสของน้ำผลไม้นั่นเอง การทำวุ้นแบบรสชาติเดียว เราสามารถหาสูตรที่มีคนอื่นทำเอาไว้ แล้วมาใช้ได้นี่นา เอ๊ะ วุ้นสามสหายนี้มีรสชาติของผลไม้รสหวาน2ชั้น แล้วแทรกด้วยวุ้นผลไม้รสเปรี้ยวที่ชั้นกลาง แล้วผงวุ้นลักษณะเป็นยังไงนะ ทำไมเราต้องกังวล เดี๋ยวเราก็ไปซื้อที่ตลาดซึ่งก็มีขาย สิ่งที่สำคัญคือส่วนประกอบมีอะไรบ้าง อัตราส่วนเท่าไหร่ ขั้นตอนต่อไปเราก็ออกแบบวิธีการทำวุ้นที่เป็นขั้นตอน ซึ่งเริ่มตั้งแต่เตรียมส่วนประกอบ เตรียมน้ำวุ้น ซึ่งใส่น้ำผลไม้แต่ละชนิดเพื่อเพิ่มรสชาติ และวิธีการเทวุ้นแต่ละชั้น จนกระทั่งวุ้นเซ็ตตัว แล้วนำไปแช่น้ำเย็นก่อนนำไปรับประทาน ซึ่งวิธีการนี้ใครก็สามารถทำตามได้ แต่ถ้าให้คอมพิวเตอร์ทำตามต้องเขียนให้ละเอียดมากกว่านี้ เพียงเท่านี้ก็ได้วุ้นสามสหายแล้ว การนำแนวคิดเชิงคำนวณไปใช้ในการแก้ปัญหานั้น อาจพิจารณาหลายองค์ประกอบไปพร้อมกันได้ โดยอาจไม่ต้องเรียงลำดับ และบางปัญหาอาจไม่ต้องครบทั้ง 4 องค์ประกอบก็ได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับปัญหาและประสบการณ์ของผู้แก้ปัญหาด้วย
เดี๋ยวคุณครูนะคะ คุณครูแต่ละกลุ่มเลยจะรับบทบาทเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ จะรับบทบาทเป็นโปรแกรมเมอร์ ซึ่งก็จะมีภาพต้นฉบับให้คุณครูดูนะคะ โดยเงื่อนไขก็คือ คุณครูต้องช่วยกันออกแบบอัลกอริทึมที่ใช้ในการวาดบ้านนะคะ เดี๋ยวฉันจะมีตัวอย่างบ้านให้คุณครูดูนะคะ โดยเขียนอัลกอริทึมที่ใช้ในการวาดบ้านแต่ละหลังนะคะโดยบ้านหนึ่งหลังนะคะ จะสามารถอ้างพิกัด x y ได้เพียง1จุดเท่านั้นนะคะ และพิกัด 00 จะอยู่ที่มุมล่างซ้ายนะคะ ที่สำคัญอย่างที่บอกไว้ล้างรูปแบบคำสั่งจากกิจกรรม Unplug ให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะเปิดตัวอย่างให้คุณครูดูนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปแชร์นะคะ ก่อนที่จะไปเดี๋ยวจะแชร์ไดให้ดูนะคะ คือคุณครูก็จะได้ภาพบ้านตัวอย่างเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากได้ภาพตัวอย่างแล้วนะคะ อันนี้คือภาพต้นฉบับเนาะนะคะ หลังจากได้ภาพต้นฉบับคุณครูก็ใส่สมาชิกในกลุ่มเลย หลังจากนั้นคุณครูก็นึกว่าถ้าคุณครูเห็นภาพบ้านนี้นะคะ แต่นักเรียนในห้องไม่เห็น แต่คุณครูต้องการสื่อสารให้นักเรียนวาดบ้านสองหลังเนี้ยเหมือนตามที่คุณครูเห็นมาเลย คุณครูจะบอกนักเรียนให้วาดอย่างไร ภาษาพูด ภาษาบอก ภาษาเขียนได้หมดเลยค่ะ ขอให้สื่อสารให้เข้าใจ เข้าใจตรงกันนะคะ ต้องเข้าใจตรงกันด้วย อย่างที่บอกไว้ค่ะ มุมล่างซ้ายตรงนี้คือ 00 นะคะ พิกัด x y ในการที่คุณครูจะอ้างหนึ่งหลัง คุณครูอ้างได้หนึ่งครั้งเท่านั้น คุณครูจะอ้างตรงไหนแล้วแต่คุณครูเลยในหนึ่งหลังนะคะ อ้างได้หนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วมาตกลงกันนิดนึงค่ะ หนึ่งช่องนี้จะแทนกี่หน่วยดีคะ หนึ่งช่อง คุณครูจะเอามาตราส่วนกี่หน่วย
หนึ่งหน่วยดีกว่าค่ะคุณครู
จะได้ไม่งงใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนึ่งช่องคือหนึ่งหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งช่องเข้าใจตรงกันเนาะหนึ่งหน่วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจ RLDU แล้วนะคะ ย้ำแล้วนะ RLDU ไม่เกี่ยวเลยนะคะ เพราะถ้ามี RLDU ปุ๊บคุณครูจะขึ้นหลังคาไม่ได้เนาะ